กระแสการเปลี่ยนแปลงสังคมโลกและภูมิภาคอาเซียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ ด้าน ในไทยก็เผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจขยายตัวในระดับต่ำ มีการติดกับดักประเทศรายได้ปานกลาง และปัญหาสะสมต่อเนื่องของคุณภาพแรงงาน ส่งผลต่อการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงการศึกษาธิการฉบับที่ สิบสอง ที่มีเป้าหมายหลักคือการผลิตกำลังคนและพัฒนาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขันของประเทศ จึงเลือกศึกษาข้อมูลในนักศึกษาธรรมศาสตร์รังสิตที่มุ่งสร้างบัณฑิตที่มีคุณลักษณะ เกรซ ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning รวมถึงการมีเป้าหมาย เอส ดี จี ในสังคมไทยเองนั้น ครอบครัวเต็มไปด้วยความคาดหวัง รวมไปถึงการเลือกอาชีพของบุตรหลาน ประกอบกับสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อระบบการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับสถาบันอุดมศึกษาพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไวรัสโควิดที่มีกระแสเรียกร้องเลื่อนสอบ และปัญหาจากการเรียนออนไลน์ ทั้งยังมีความเครียดเนื่องจากครอบครัวขาดรายได้ ดังนั้นนะคะ ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาถึงประเด็นนี้ เนื่องจากการเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษามีความสำคัญ และนักศึกษาบางส่วนอาจมีการตัดสินใจที่ไม่สอดคล้องกับศักยภาพ และความต้องการที่แท้จริงของตนได้ค่ะ ซึ่งนั่นอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของผู้เรียนเอง และอาจกระทบไปถึงระบบเศรษฐกิจทางสังคม ซึ่งในปัจจุบันถือเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ
ในส่วนแรกครับสำหรับในส่วนของวัตถุประสงค์ เราจะมาศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความคาดหวังของครอบครัว และความพึงพอใจในการศึกษาต่อคณะปัจจุบัน และยังมีการศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาในการศึกษาต่อคณะปัจจุบัน และเพื่อศึกษาความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลกับการตัดสินใจในการเลือกศึกษาต่อครับ ถัดมาครับในส่วนของขอบเขตการวิจัย ในด้านประชากรครับ เราได้ใช้นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก คนครับ โดยได้ยกกลุ่มตัวอย่างมา โดยสูตรการคำนวณของทาโร่ยามาเน่ได้กลุ่มตัวอย่างทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบ คนครับ แต่ทางเราสามารถเก็บข้อมูลมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนครับ ในด้านของเนื้อหา เราได้ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างความพอใจในการศึกษาระดับอุดมศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ตัวแปรอิสระครับ ก็จะได้แก่เพศ คณะที่ศึกษา ความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกอาชีพ และตัวแปรตามจะเป็นความพึงพอใจในการศึกษาต่อคณะปัจจุบัน และด้านระยะเวลาครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่ตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงธันวาคมในปีเดียวกันนี้เองครับ มาต่อกันที่ทฤษฎีสมมติฐาน และกรอบแนวความคิดการวิจัยครับ ในส่วนแรกครับที่เราได้ยกมาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับความคาดหวังของแบนดูราซึ่งแบนดูราได้พูดถึงความคาดหวังแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกความคาดหวังเกี่ยวกับผลกรรม และแบบที่สองความคาดหวังเกี่ยวกับความสามารถของตน ซึ่งองค์ประกอบที่ทำให้เกิดความคาดหวังครับก็จะมีดังนี้ครับไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในการทำงาน การได้เห็นประสบการณ์ของผู้อื่น การพูดชักจูงจากผู้อื่น และการตื่นตัวทางอารมณ์ครับ ต่อมาครับจะเป็นทฤษฎีของวีเบอร์ครับเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับความคาดหวังของครอบครัว ซึ่งวีเบอร์ได้พูดความคาดหวังไว้ว่า เป็นการกำหนดเป้าหมายต่อตนเองหรือผู้อื่นดำเนินตามเป้าหมาย เพื่อให้เป้าหมายนั้นสำเร็จตามที่คาดหวังไว้ ซึ่งตัวของผู้ปกครองครับจึงคาดหวังต่อทั้งโรงเรียนให้มีหลักสูตรมีประสิทธิภาพ และอบรมบ่มนิสัยให้มีจริยธรรมที่ดีเพื่อสังคม และต่อบุตรให้มีวิชาการที่ดี อาชีพมั่นคง และเข้าถึงระบบการศึกษาที่ตรงตามความต้องการของผู้ปกครองได้นั่นเองครับ ต่อกันที่ทฤษฎีของโรเจอร์ครับ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจภายในและภายนอก ซึ่งแรงจูงใจนี้เองครับ เมื่อได้รับอย่างเหมาะสม จะนำไปสู่แรงจูงใจภายในได้ครับ ในส่วนนี้เองครับ เราก็ใช้แรงจูงใจภายนอก ที่สามารถได้รับอย่างเหมาะสม เพื่อนำไปสู่ความพึงพอใจของผู้เรียนได้ครับ มาต่อกันครับ ในส่วนของความหมายของความพึงพอใจในการศึกษา ซึ่งคุณจารุวรรณได้ให้นิยามความพึงพอใจในการเรียนไว้ว่า เป็นความรู้สึกหรือความคิดที่ดีที่เป็นไปตามความคาดหวัง โดยได้รับการจูงใจในลักษณะรูปธรรม หรือนามธรรม แบ่งออกได้เป็น หก ด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเนื้อหาหลักสูตร ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านบุคลิกภาพของครูผู้สอน ด้านสภาพแวดล้อมในการเรียน ด้านการจัดบริการของมหาวิทยาลัย ด้านการวัดผลและประเมินผลครับ ส่วนสมมติฐานของพวกเราในการวิจัยครั้งนี้ครับ ได้ตั้งไว้ว่าความคาดหวังของครอบครัว และความพึงพอใจในการศึกษาต่อคณะปัจจุบัน มีความสัมพันธ์กันในระดับค่อนข้างมาก และความคาดหวังของครอบครัว มีผลกับการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อของนักศึกษาในระดับค่อนข้างมาก นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมีความพึงพอใจต่อคณะปัจจุบันในระดับปานกลางครับ กรอบแนวคิดการวิจัยครับ โดยเราได้มีตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระครับ เป็นเพศและคณะที่ศึกษาครับ ส่งผลกับตัวแปรตาม ที่เป็นความพอใจในการศึกษาต่อของคณะปัจจุบัน ในส่วนของตัวต้นหรือตัวแปรอิสระที่เป็นเพศและคณะศึกษานี่เองครับ นอกจากจะส่งผลต่อความพอใจแล้ว ยังส่งผลต่อความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกอาชีพครับ และมีสมมติฐานที่ว่าความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกอาชีพนี้เองครับ ก็ยังส่งผลกับตัวแปรตามด้วย หรือคือความคาดหวังของครอบครัว ก็ยังส่งผลต่อความพอใจในการเลือกศึกษาต่อของคณะปัจจุบันด้วยครับ เหมือนกับแผนภาพที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้เองครับ มาต่อกันที่การทบทวนวรรณกรรมครับ ในงานวิจัย สอง ชิ้นนี้เองครับ ซึ่งงานวิจัยทางซ้ายมือครับ เป็นงานวิจัยจากคณะทันตแพทยศาสตร์ครับ และงานวิจัยทางขวามือครับ เป็นงานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตนั่นเองครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ครับ ก็จะศึกษาในสิ่งเดียวกันครับ นั่นก็คืออิทธิพลของครอบครัวครับที่ส่งผลต่อกลุ่มตัวอย่าง ซึ่งในงานวิจัยทางซ้ายมือของคณะทันตแพทยศาสตร์ครับ ได้เห็นจากผลการศึกษาพบว่าอิทธิพลของครอบครัวนั้นส่งผลน้อยมากครับ ในกลุ่มตัวอย่างถึงร้อยละ สามสิบสี่จุดสาม แต่กลับกันครับ ในงานวิจัยชิ้นที่สอง และงานวิจัยทางขวามือของคณะแพทยศาสตร์บัณฑิต ได้พบผลการศึกษาพบว่าอิทธิพลของครอบครัวนั้นส่งผลปานกลางครับต่อกลุ่มตัวอย่างร้อยละถึง หกสิบหกจุดแปด ครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากครับ เพราะเมื่อมองดูงานวิจัยทั้งสองชิ้นนี้เองครับ ก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองอย่างครับ ศึกษาอิทธิพลของครอบครัวที่ส่งผลต่อกลุ่มครับ แต่กลับพบว่าทั้งสองงานนี้ครับ มีการศึกษาอิทธิพลที่พบว่าน้อยมาก และปานกลางที่ส่งผลต่อกลุ่มครับ ซึ่งแตกต่างกันอย่างมากเลยครับ ในส่วนของวิธีการดำเนินงานวิจัยครับ เราจะมาดูที่ภาพรวมกันก่อนครับ ซึ่งเป็นภาพรวม ห้า อย่างนี้ครับ อย่างแรกเป็นการกำหนดประชากรตัวอย่างครับ ซึ่งประชากรตัวอย่างที่เราได้เลือกมาครับเป็นจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบ คนครับที่ได้คำนวณมาตามสูตร และถัดมาครับ ในส่วนที่ สอง เป็นเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยครับ ซึ่งเครื่องมือที่เราเลือกใช้เป็นแบบสอบถามที่ทำโดย Google Form ครับ ถัดมาครับ ในส่วนที่ สาม เป็นส่วนของ Pilot Test โดยใน Pilot Test ที่พวกเราได้ใช้ จะมีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คนครับที่ได้เข้าร่วม ถัดมาในส่วนที่ สี่ จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล เราก็ได้เก็บรวบรวมข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นทั้งผ่านทาง ไลน์ Open Chat โปสเตอร์ ประชาสัมพันธ์ภายในกลุ่ม ที ร้อย ครับ อย่างที่ ห้า ครับ ในส่วนของระยะเวลา เราก็ได้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
สำหรับวิธีการดำเนินการวิจัยครับ เราได้สุ่มขนาดตัวอย่างที่สุดของทาโร่ยามาเน่ที่ค่าความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โดยใช้วิธีการสุ่มแบบ convenience ได้ตัวอย่างทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน จากประชากร เจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก คนครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยครับ เราได้ใช้ Google Form ครับ โดยเราได้เก็บข้อมูลทั่วไปอย่างเช่นเพศและคณะ จากนั้นจึงได้มีการเก็บข้อมูลส่วนที่ใช้ในการวิจัยครับ แบ่งเป็น สอง ส่วนครับ โดยในส่วนแรกเป็นความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกอาชีพ ห้า ข้อ และในส่วนที่ สอง ครับ เป็นความพึงพอใจในการศึกษาต่อคณะปัจจุบัน เจ็ด ข้อครับ
ในส่วนนี้เองครับก็จะเป็นแบบสอบถามครับซึ่งเป็นคำถามที่เราใช้จริงในการเก็บข้อมูลครับโดยในส่วนของความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกอาชีพครับก็จะมี ห้า ข้อดังนี้ครับในข้อที่ หนึ่ง ครอบครัวคาดหวังให้ฉันเลือกอาชีพที่มีตำแหน่งมั่นคง ในข้อที่ สอง ครอบครัวคาดหวังให้ฉันเลือกอาชีพเพื่อที่จะได้ไม่ทำให้พวกเขาอับอาย ข้อที่ สาม ครอบครัวคาดหวังว่าอาชีพที่ฉันเลือกจะสะท้อนถึงความปรารถนาของพวกเขา ข้อที่ สี่ ความคาดหวังทางอาชีพที่ครอบครัวมีต่อฉันนั้นขึ้นอยู่กับเพศของฉัน และข้อที่ ห้า ครอบครัวเต็มใจจะสนับสนุนทางการเงินก็ต่อเมื่อฉันเลือกอาชีพที่พวกเขาเห็นชอบ และอีกส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนของความพึงพอใจในการศึกษาต่อของคณะปัจจุบัน ข้อที่ หนึ่ง ฉันพึงพอใจเพราะสามารถเข้าใจเนื้อหาที่เรียนได้อย่างชัดเจน ข้อที่ สอง เนื้อหาและหลักสูตรตรงกับความต้องการของฉัน ข้อที่ สาม ค่าธรรมเนียมการศึกษาต่อเทอมมีความคุ้มค่ากับความพึงพอใจที่ฉันได้รับในด้านการเรียนการสอน ข้อที่ สี่ ฉันพึงพอใจกับอาชีพที่สามารถเลือกทำได้หลังเรียนจบคณะนี้ ข้อที่ ห้า ฉันพึงพอใจในชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยที่กำลังศึกษา ข้อที่ หก ในขณะนี้ฉันพึงพอใจที่จะศึกษาต่อในคณะปัจจุบัน โดยไม่มีความคิดที่จะลาออกหรือเปลี่ยนคณะ ข้อที่ เจ็ด โดยรวมแล้วฉันรู้สึกพอใจกับคณะที่เรียนอยู่ เหล่านี้เองครับก็จะเป็นคำถามที่พวกเราได้นำมาใช้จริงในการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ผ่านมาครับ
ในแบบสอบถามของพวกเราจะใช้มาตราส่วนประมาณค่า Likert Scale ห้า ระดับ โดยระดับที่ หนึ่ง หมายถึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง และมีความเห็นด้วยที่มากขึ้นเรื่อยๆจนถึงระดับ ห้า ที่หมายถึงเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ สำหรับในส่วนของ Pilot Test ครับ โดยใช้จำนวน สามสิบเจ็ด คน มีส่วนของความคาดหวังและความพึงพอใจ โดยค่า Cronbach Alpha อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด และ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตามลำดับครับ ซึ่งมีความน่าเชื่อถือเมื่อนำไปใช้ครับ และถัดมาครับ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลครับ โดยเราได้มีวิธีการต่างๆครับ อย่างเช่น การลงใน ไลน์ Open Chat โดยเป็นการแจกรางวัลมูลค่า ห้าสิบ บาท จำนวน ห้า รางวัล การทำโปสเตอร์ การสร้างรับรู้นอกสื่อออนไลน์บริเวณหอใน และยังมีการประชาสัมพันธ์ภายในกลุ่ม TU ร้อย เนื่องจากสมาชิกส่วนใหญ่ในกลุ่ม TU ร้อย ตรงกับความต้องการของกลุ่มตัวอย่างที่เราต้องการ สำหรับระยะเวลาก็จะเป็นตั้งแต่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ประโยชน์ครับที่คาดว่าจะได้รับ โดยเราจะได้รับรู้ถึงอิทธิพลของความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกศึกษาต่อ คุณครูสามารถหาแนวทางที่ชี้แนะให้นักศึกษาเข้าใจในความต้องการของตนเองมากยิ่งขึ้น ส่วนครอบครัวจะได้รับรู้ความคาดหวังของตนส่งผลกับการตัดสินใจศึกษาต่อของบุตรหลานยังไง และยังได้ข้อมูลเชิงประจักษ์ในการอ้างอิงผลของการคาดหวังได้ และยังเป็นฐานข้อมูลให้บุคคลที่สนใจเพิ่มเติม สามารถนำไปต่อยอดในหัวข้อที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ในส่วนของผลการวิจัยครับ ในตารางแรกครับจะเป็นข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่างที่เก็บมาครับ และกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ครับผลลัพธ์ที่ได้มาจะเป็นส่วนของผู้หญิงครับ ได้ทั้งหมดร้อยละ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ครับ และจึงเป็นเพศชายและ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ตามลำดับครับ ส่วนกลุ่มคณะครับ โดยมากที่สุดจะเป็นกลุ่มสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ครับ โดยค่าร้อยละอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ครับ และรองลงมาอยู่ที่กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และธรรมศาสตร์ Frontier School ตามลำดับครับ ถัดมาครับในตารางที่สองครับ คือข้อมูลความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกอาชีพครับ โดยผลลัพธ์ที่ได้มากที่สุดครับ ก็คือคาดหวังปานกลางอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบสอง ครับ แล้วรองลงมาที่อยู่ที่คาดหวังน้อย คาดหวังมาก คาดหวังน้อยที่สุด และคาดหวังมากที่สุดตามลำดับครับ ต่อกันในตารางที่สามครับ ความพึงพอใจในการศึกษาต่อคณะปัจจุบันครับ สำหรับในหัวข้อนี้ครับ ผลลัพธ์อยู่ที่พอใจร้อยละ สี่สิบสามจุดสาม ครับ และรองมาด้วยพอใจอย่างยิ่ง ปานกลาง ไม่พอใจ และไม่พอใจอย่างยิ่งครับ ตามลำดับ ต่อมาตารางที่สี่ครับ จะเป็นการเปรียบเทียบความต่างของคะแนนค่าเฉลี่ยของแต่ละปัจจัยโดยใช้สถิติ One Way ANOVA ที่ค่านัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ เริ่มที่ตาราง สี่จุดหนึ่ง ครับ เป็นเรื่องของเพศกับความคาดหวังของครอบครัวครับ พบว่าเพศต่างกันจะไม่ส่งผลต่อความคาดหวังของครอบครัวครับ ตาราง สี่จุดสอง ครับ คณะกับความคาดหวังของครอบครัว พบว่าคณะต่างกันก็จะมีผลต่อความคาดหวังของครอบครัวที่ต่างกันครับ โดยเราได้ทำการเทียบ post hoc test ต่อ พบว่าความคาดหวังของครอบครัวในคณะกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ ต่างจากคณะกลุ่มสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ กับธรรมศาสตร์ฟรอนเทียร์อย่างมีนัยสำคัญครับ ในตารางที่ สี่จุดสาม ครับ เป็นเรื่องของเพศกับความพอใจในการศึกษา พบว่าเพศต่างกันไม่มีผลต่อความพอใจในการศึกษาครับ และตาราง สี่จุดสี่ ครับ คณะกับความพอใจในการศึกษาพบว่าคณะต่างกันก็จะมีผลต่อความพึงพอใจในการศึกษาที่ต่างกันครับ โดยได้ทำการเทียบ post hoc test ต่อพบว่าความพอใจในการศึกษาต่อในคณะกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ กับกลุ่มสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ต่างจากกลุ่มคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับกลุ่มคณะธรรมศาสตร์ฟรอนเทียร์อย่างมีนัยสำคัญครับ และในตารางที่ห้าครับ เป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างความคาดหวังของครอบครัวกับความพอใจในการศึกษา โดยใช้สถิติ Spearman Correlation Coefficient พบว่าไม่มีความสัมพันธ์กันที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ในส่วนของอภิปรายผลนะครับผมสรุปผลการวิจัย ความคาดหวังของครอบครัวไม่มีความสัมพันธ์กับความพึงพอใจในการศึกษาต่อคณะปัจจุบัน โดยกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่มีความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกอาชีพในระดับปานกลาง ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณศิริลักษณ์ สุภปีติพร คุณชลาลัย แต้ศิลปสาธิต และคุณณภควัฒน์บัวทองนะครับ ที่บอกว่ามีอิทธิพลของครอบครัวในระดับปานกลาง และไม่สอดคล้องกับงานวิจัยของคุณยามาโมโตะและคุณฮอลโลเวย์ ที่บอกว่าได้ผลระดับสูงครับผม และคุณไฟเซอร์ที่บอกว่าครอบครัวเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกวิชาเอกครับ การวิจัยครั้งนี้มีความพอใจในระดับมาก ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณเสรีสิงห์โงน คุณสาลินีจันเจริญ และคุณธัญลักษณ์กองชัยมงคลนะครับ ที่บอกว่าความคาดหวังของนักศึกษาอยู่ในระดับมากที่สุด และคุณธนาสิริชระอ่ำบอกว่ามีความพึงพอใจในระดับมากครับผม และในส่วนของผลศึกษาการเปรียบเทียบระหว่างปัจจัยด้านคณะต่อความพอใจในการศึกษาต่อคณะปัจจุบัน และต่อความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกอาชีพ คณะต่างกันมีผลต่อความคาดหวังของครอบครัว และความพอใจในการศึกษาต่อคณะปัจจุบันที่แตกต่างกันครับผม ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณภัทรสุดาจารุธีรพันธ์ บอกว่านักศึกษาที่เลือกเรียนสาขาวิชาที่แตกต่างกันมีผลต่อการเลือกเรียนในด้านคุณลักษณะของสาขาวิชาที่แตกต่างกันครับ ในส่วนของสรุปผลการวิจัยข้อจำกัดและข้อเสนอแนะนะครับ สรุปผลการวิจัย ความคาดหวังของครอบครัวไม่มีความสัมพันธ์กับความพึงพอใจในการศึกษาต่อคณะปัจจุบัน กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่มีความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกศึกษาต่อในระดับปานกลาง กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่มีความพึงพอใจในการศึกษาต่อคณะปัจจุบันในระดับมาก ซึ่งไม่สอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ครับ สรุปผลการวิจัยครับผม เพศไม่มีผลกับความคาดหวังของครอบครัวที่มีผลต่อการเลือกอาชีพและความพึงพอใจในการศึกษาในคณะปัจจุบัน แต่พบปัจจัยที่มีผลคือปัจจัยด้านคณะครับผม คณะกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ มีความคาดหวังของครอบครัวต่อการเลือกอาชีพโดยเฉลี่ยสูงกว่าคณะกลุ่มสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ครับ และก็คณะกลุ่มธรรมศาสตร์ Frontier School ครับผม คณะกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ และกลุ่มสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ ความพอใจในการศึกษาคณะปัจจุบันโดยเฉลี่ยสูงกว่าคณะกลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับคณะกลุ่มธรรมศาสตร์ Frontier School ครับผม ข้อจำกัดนะครับ อาจจะมีปัจจัยอื่นนอกจากความคาดหวังของครอบครัวมาร่วมด้วยนะครับผม และข้อจำกัดต่างๆในการเก็บข้อมูลของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เช่นสถานการณ์โควิด และการลงทะเบียนวิชาของแต่ละมหาวิทยาลัยครับผม ข้อเสนอแนะครับ จากงานวิจัยนะครับผม นักศึกษาให้ศึกษาข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสาขาที่คณะที่สนใจ ครอบครัวให้พูดคุยเปิดใจกับนักศึกษา คุณครูให้เสนอแนะข้อมูลเพิ่มเติม และในงานวิจัยครั้งถัดไปนะครับผม การศึกษาระยะยาวอาจทำให้ผลลัพธ์ของงานวิจัยต่างกัน เพราะเด็กอาจเกิดการปรับตัวต่อการเรียนและแรงกดดันได้ และควรเลือกนักศึกษาที่มีสาขาเรียนที่แน่นอน และได้รับการยกเว้นวิชาบังคับของมหาลัย เพื่อให้เกิดความชัดเจนของผลลัพธ์มากขึ้นครับผม พวกเรากลุ่มสิบก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม